ครับกลับมาช่วงที่2ครับของเกาะกระแสโลกนะครับพูดถึงการเป็นครอบครัวสักครอบครัวหนึ่งนะครับนอกจากจะมีคู่สามีภรรยาแล้วนะครับเขาบอกว่าโซ่ทองที่คล้องใจได้ดีที่สุดนั่นก็คือการมีบุตรธิดานั่นเองนะครับหลายครอบครัวก็สมหวังนะครับมีบุตรกันคนละสองคนบ้าง3คนบ้างน่ารักนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่บางครอบครัวครับเหมือนว่าจะเรียกว่าโชคร้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็คือไม่สามารถที่จะมีบุตรได้นะครับอาจจะเป็นเหตุผลทางเรื่องของสุขภาพหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่เดี๋ยวนี้ก็มีทางเลือกเนี่ยมากมายหลายทางเลยนะครับอย่างเช่นไปขอบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงบ้างนะครับการทำกิฟต์นะครับก็
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ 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 อุ้มบุญก็มี
อะไรอย่างนี้ไป
ค่ะ
ฝากครรภ์ใช่ไหมเขาเรียกอุ้มบุญก็คือเอาสเปิร์มไปฝากในรังไข่ของคนอื่นนะครับให้เขาอุ้มบุญแทนนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการไปขอรับบริจาคสเปิร์มนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ อุ้มบุญใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของที่คุณผู้ชายเนี่ยอาจจะสุขภาพไม่ดีไม่สามารถที่จะผลิตสเปิร์มหรือว่าอสุจิเนี่ยได้เพียงพอที่จะทำให้เกิดการปฏิสนธินั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะหรือว่าเป็นครอบครัวของชาวรักร่วมเพศ
อ๋อใช่ใช่ครับคนที่รักร่วมเพศก็ไม่สามารถที่จะมีบุตรได้แต่ก็อยากจะมีกันนะครับเขาตอนนี้ก็มีทางออกอย่างที่คู่รักร่วมเพศในทวีปยุโรปเนี่ยตอนนี้จุดหมายปลายทางที่เขาไปกันมากที่สุดนะครับก็คือประเทศเดนมาร์กนั่นเองประเทศเดนมาร์กนี้เป็นที่ตั้งของธนาคารอสุจิหรือว่าธนาคารสเปิร์มเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แห่กันไปแล้วเขาก็ให้เหตุผลนะครับว่าอสุจิของชาวเดนมาร์กเนี่ยมีคุณภาพดี
ก็ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยไปกันที่นั่นเยอะ
อืมค่ะ
ครับ
ก็แม้ว่าตอนนี้นะคะหลายประเทศในยุโรปเนี่ยกำลังประสบปัญหาสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะ
อืม ครับ
แต่ก็ดูเหมือนว่าประเทศเดนมาร์กเนี่ยเขาไม่ค่อยจะได้รับผลกระทบสักเท่าไหร่นักนะคะ
อืมครับ
โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับการจำหน่ายสเปิร์มนี่แหละค่ะเขาบอกว่าหากใครเคยไปช้อปปิ้งในย่านช้อปปิ้งชื่อดังของเมืองโคเปนเฮเกน
ของกรุงโคเปนเฮเกน
ค่ะ
ครับ
ก็จะพบร้านค้าเนี่ยมากมายเลยนะคะแล้วก็สถานที่แห่งนี้แหละค่ะเป็นที่ตั้งของ
ธนาคารสเปิร์ม
ธนาคารสเปิร์มที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะคะ
โอ้ครับผม
แล้วก็จะเห็นว่าเต็มไปด้วยลูกค้ามากมายต่อแถวยืนรอขอซื้อสเปิร์มกันใหญ่เลยค่ะ
โอ้โหเขาว่ากันว่าบางวันนะครับร้านขายเสื้อผ้าชื่อดังนี่ยังมีลูกค้าน้อยกว่านะครับธนาคารสเปิร์มแห่งนี้อีกนะครับไปเข้าคิวกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ธุรกิจซื้อขายสเปิร์มหรือว่าอสุจิเนี่ยรุ่งเรืองแบบสุดๆนะครับก็คือกระแสสังคมนั่นเองนะครับที่เขายอมรับกันนะครับในยุโรปเขาบอกว่าที่เดนมาร์กเนี่ยสุดยอดแล้วเกี่ยวกับเครื่องการใช้นำเอาสเปิร์มมาใช้นี่นะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ อืมค่ะ
กฎหมายเขาก็เปิดกว้างด้วยสำหรับชาวรักร่วมเพศที่จะแต่งงานกันแล้วก็จะมีบุตรสักคนสองคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ซึ่งคนกลุ่มนี้แหละครับต้องการที่จะมีลูกเป็นของตัวเองนั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่เขาเนี่ยมุ่งหน้ากันไปที่ประเทศเดนมาร์กเพื่อ ไปซื้อสเปิร์มมานะครับแล้วก็ไปให้แพทย์เนี่ยทำการปฏิสนธิให้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
กลุ่มชาวยุโรปที่แห่กันไปที่ประเทศเดนมาร์กไปขอบริจาคหรือว่าซื้อสเปิร์มมากที่สุดเนี่ยเป็นชาวอังกฤษครับไม่น่าเชื่อนะครับ
อ้าวเหรอคะ
เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับก็เลือกแล้วเขาก็บอกว่าเลือกชาวเดนมาร์กนี่แหละมาเป็นพ่อพันธุ์นะครับแทนที่จะเลือกสเปิร์มจากธนาคารสเปิร์มหรือว่าธนาคารอสุจิในประเทศอังกฤษเองนะครับเขาก็มีเหตุผลนะครับเพราะว่าธนาคารอสุจิในประเทศอังกฤษเนี่ยมีคุณภาพไม่ค่อยดีแล้วก็มีปริมาณที่น้อยมากก็คือคนบริจาคน้อยนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะก็คือไม่เพียงพอต่อความต้องการของเขาว่ากันง่ายๆก็คือมีลูกค้ามากกว่าสเปิร์ม
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
มากกว่าใช่มากกว่าจำนวนของสเปิร์มครับผม
ค่ะแล้วก็เดนมาร์กนะคะเขาก็เป็นที่ตั้งของ European Sperm Bank อย่างที่บอกไปนะคะ
อืม
หรือว่าธนาคารสเปิร์มแห่งยุโรปที่ปัจจุบันเนี่ยได้กลายเป็นธนาคารสเปิร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วนะคะ
โอ้โหครับ
ในแต่ละปีค่ะมีผู้ยินดีที่จะมาบริจาคสเปิร์มที่นี่นะคะกว่าแล้วก็กว่า1ใน3เนี่ย ของทั้งหมดของผู้บริจาคทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวเดนมาร์กน่าแปลกใจไหมคะ
ครับ อืม โอ้ครับก็คือสมมุติว่ามีคนมาบริจาค100คน33คนครึ่งนี้เป็นคนเดนมาร์กนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมชาวเดนมาร์กที่มาบริจาคสเปิร์มเนี่ยมีคนหนึ่งนะครับเขาก็ไปสัมภาษณ์มานะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยบริจาคสเปิร์มอาทิตย์ละ3ครั้งครับ
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โหครับก็ถือว่าสุขภาพดีจริงๆนะครับแล้วเขาก็บอกว่าแต่ละครั้งที่มาบริจาคเนี่ยได้ค่าตอบแทนด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นการบริจาคก็ตามเถอะแต่ทางธนาคารเนี่ยก็ให้สตังค์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยมาบริจาคก็ได้อยู่เงินอยู่ที่ประมาณสัก30 ปอนด์ต่อครั้งนะครับคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่
ค่ะ
1,600 บาทแต่คนที่บริจาคพ่อหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญเขาบอกว่าเขารู้สึกดีนะครับที่ทำให้คู่รักหรือว่าครอบครัวที่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยสามารถมีลูกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาบอกว่ามีความสุขเหลือเกินที่เหมือนกับว่าเป็นการบริจาคเลือด ยังไงอย่างนั้นนะครับให้คนเนี่ยได้แบบว่ามีความสุขกับสิ่งที่เขาให้ไปทำนองนั้นเขาบอกเงินไม่เกี่ยวหรอกแต่จริงๆผมว่าตั้ง
อืม ค่ะ
1,600 เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจที่ดีของเขาแหละนะคะ
อืม ครับผม
แล้วก็เหตุผลที่สำคัญอีกประการหนึ่งค่ะที่ทำให้คนเดนมาร์กเนี่ยที่ทำให้ประเทศเดนมาร์กเนี่ยกลายเป็นสถานที่ที่คนอยากมาขอรับบริจาคสเปิร์มมากที่สุดนะคะ
อืม ครับ
ก็คือในเรื่องของคุณภาพค่ะเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีการคัดกรองผู้บริจาคสเปิร์มอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว
อืม โอ้โหครับ
ก็คือมีมาตรการที่แบบว่ารองรับอย่างเข้มข้นคือไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาบริจาคก็ได้นะ
อืม
อะไรเงี้ยคะนอกจากว่าสเปิร์มเนี่ยจะต้องมีคุณภาพสูงแล้วนะคะผู้มาบริจาคเนี่ยจะต้องผ่านกฎเกณฑ์อีกยิบย่อยมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่น
ครับ ครับ
เรื่องของโรคติดต่อบ้างละหรือว่าโรคทางพันธุกรรมนะคะว่ามีใครในครอบครัวเนี่ยเคยเป็นโรคที่สามารถติดต่อผ่านมายังเด็กที่
อืม ติดต่อผ่านทาง
ลูกหลาน
พันธุกรรมเช่นเบาหวานหรือว่ามะเร็งบางชนิดเนี่ยก็สามารถ่ถ่ายทอดผ่านทางพันธุกรรมได้เหมือนกันอันนี้เขาคัดกรองเรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็รวมถึงมีการซักประวัติของการเข้ารับรักษาพยาบาลของคนในครอบครัวก็คือไม่ใช่เฉพาะตรวจเฉพาะเรานะคะ ก็คือตรวจไปถึงครอบครัวของเราเลย
ย้อนหลังไปถึงอืมครับ
ใช่ก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี่แหละว่าเคยเป็นโรคอะไรที่ร้ายแรงที่สามารถส่งต่อมายังสเปิร์มหรือว่าลูกหลานของเขาได้หรือเปล่านะคะ
อือฮึ โอ้โฮ ครับ
นี่เป็นมาตรการที่เข้มข้นพอสมควรเลยนะคะ
อืมครับ
ซึ่งเขาบอกว่าในอังกฤษเนี่ยค่ะมีผู้ชายมาขอบริจาคสเปิร์มเป็นจำนวนมากเลยนะคะแต่มีเพียงแค่1ใน20คนเท่านั้นค่ะที่ผ่านกฎเกณฑ์เหล่านี้ค่ะ
อืม โอ้ก็คือ 20%พูดง่ายๆนะครับคือมาบริจาค100คนเนี่ยเขาไม่เอานะครับเอาแค่ 20 คนนะครับเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันว่าจะมีการแพร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนที่แบบคุณภาพด้อยลงไปนะครับเขาก็คัดกรองไปส่วนหนึ่งนะครับนอกจากนี้ครับทาง
อืมค่ะ
European Sperm Bank เนี่ยยังอำนวยความสะดวกให้คนที่มาขอรับบริจาคหรือว่าขอซื้อสเปิร์มอีกด้วยนะครับก็คือเขามีการใส่ข้อมูลของคนที่นำสเปิร์มมาบริจาคนั่นแหละนะครับใส่ข้อมูลอย่างละเอียดเลยทีเดียวนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นยังไงนะครับการศึกษาบุคลิกภาพนะครับดีหรือเปล่านะครับสูงยาวเข่าดีหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
รวมไปถึงมีการใส่ประวัติทางการแพทย์นะครับการใช้ชีวิตนะครับไลฟ์สไตล์เนี่ยก็ถูกใส่ไปด้วยนะครับงานอดิเรกเนี่ยชอบทำอะไรรวมถึงมีการนำเอาภาพของคนบริจาคนะครับในวัยเด็กเนี่ยใส่เข้าไปด้วยแต่อันนี้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
<coughs> ขออภัยครับคือคนที่ไปขอรับบริจาคเนี่ยจะยังไม่เห็นแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยต้องจ่ายสตางค์เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับถือว่าในราคาที่สูงพอสมควรแล้วครับก็คืออยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อืม
300ถึง400 ยูโรนะครับคิดเป็นเงินไทยก็
ค่ะ
13,000 ถึง 17,000 บาทอันนี้ก็เป็นเรื่องดีครับก็คือเราสามารถรู้ได้เลยว่าอ๋อคนนี้เนี่ยแหมเรียนหนังสือเก่งนะครับจบแพทย์มาเคยเป็นนักกีฬาอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมทองตาสีฟ้าอะไรอย่างที่อยากได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้อืม
อืม ค่ะ แต่ว่าก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะว่าธนาคารสเปิร์มเนี่ยเขาคัดแต่คนที่เหมาะสมและคู่ควรอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะรู้มากกว่านั้นว่าลูกของเราหน้าตาจะออกมาคล้ายๆยังไงจะเหมือนเราหรือเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะจ่ายเงินเพิ่มได้นะคะ
ครับ อืมใช่ครับ อ๋อใช่ครับ อืม ครับ
แล้วก็แม้ว่าจะมีชาวอังกฤษค่ะเขาไปขอรับบริจาคสเปิร์มที่เดนมาร์กมากเป็นจำนวนมากนะคะแต่ว่ากฎหมายของอังกฤษเนี่ยเขาก็ระบุเอาไว้ค่ะว่าผู้บริจาคสเปิร์ม1คนนะคะคือชาวเดนมาร์ก1คนเนี่ย
ครับ
สามารถบริจาคสเปิร์มให้กับชาวอังกฤษได้เพียง10คนเท่านั้น ก็คือ
อ๋อครับ
สเปิร์ม1จากผู้บริจาค1คน
ครับ
ให้ชาวอังกฤษหรือว่าคนที่มีสัญชาติเดียวกันน่ะได้แค่10คนเท่านั้นเองนะคะ
อืมครับ
โดยจำนวนดังกล่าวนะคะก็จะขึ้นอยู่กับมาตรฐานของที่แต่ละประเทศกำหนดไว้ก็คือถ้าเกิดเป็นชาวฝรั่งเศสเนี่ย
อืม
เขาก็อาจจะมีมาตรการที่ให้
อาจจะให้เยอะขึ้น11คน12 คนหรือว่าน้อยลงไปนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือไม่เท่ากัน
<clears throat> จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลในตัวของมันนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราบริจาคให้กับคนอังกฤษนะครับมากันเป็นร้อยคนเลยใช้สเปิร์มของคนคนเดียวกันนึกสภาพดูนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเด็กที่ออกมาเนี่ยก็จะมีพ่อคนเดียวกันสมมติร้อยคนเนี่ยเด็กร้อยคนเนี่ยก็อาจจะเป็นมีพ่อไม่ใช่อาจจะแล้วครับก็คือมีพ่อเป็นคนคนเดียวกันแล้ว
อืมค่ะ
ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้าง ซึ่งไม่เคยรู้จักกัน แต่ปรากฏว่าพอโตขึ้นเนี่ยมารู้จักกันเป็นแฟนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่งงานกันก็ปรากฏว่าเหมือนกับการแต่งงานในสายเลือดเดียวกันนั่นเองเพราะว่ามีพ่อคนเดียวกัน
ค่ะ
แล้วจะทำให้สายพันธุ์เนี่ยด้อยลงไป เขาก็กลัวว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะครับเขาก็เลยจำกัดว่าคนอังกฤษเนี่ยจะใช้สเปิร์มของคนอันนี้จากธนาคารสเปิร์มอันเดียวกันเนี่ยได้เพียง
อืม
10 คนเท่านั้นก็คือทำให้ ความน่าจะเป็นเนี่ยมันน้อยลงไป
ค่ะ
นะฮะ
ก็ลดปัญหาการแต่งงานกันเองระหว่างพี่น้องอะไรงี้ด้วยนะคะ
อืม ใช่ ใช่ครับอืม
โอเค
ครับ
จบกันกับเรื่องสเปิร์มแล้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะดิฉันมีเรื่องของสุนัขมาฝากกันอีกแล้วค่ะเขาบอกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้นะคะว่ากันว่าขี้เหร่มากมากถึงขนาดที่คว้าแชมป์ขี้เหร่ที่สุดในโลกได้เลยค่ะคุณอิทธิเดช
อืม อืม พระเจ้าช่วยครับผม
<laughs> แต่ว่าหน้าตาของเจ้าสุนัขขี้เหร่ตัวนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีมาให้ชมกันค่ะ
ครับ